หากแม่นว่าได้ย้อนเวลาคืนได้ เริ่มต้นใหม่ได้แก้ไขในเรื่องเก่า ความผิดพลาดมันคงบ่เกิดกับโตเฮา คำที่คนเว้าว่าฮู้จั่งซี้คงบ่ได้ว่า แต่เวลานั้นละนะคือความจริง มวลสรรพสิ่งบ่อาจสิย้อนคืนได้ พิจารณาแล้วให้เฮียนฮู้ให้เตือนใจ โลกนี้บ่มีไผบ่ผิดพลั้งแต่เกิดมา สุริยาเทิงฟ้าตะเว็นแจ้งส่องทางย่างแยงให้เห็นส่องป่องไป คิดนำแต่ความเก่าแล้วมื้อใดเจ้าสิเติบใหญ่ ปล่อยวางสร้างมันไปอย่าแบกไว้ในความคิด คำว่าชีวิตบ่แม่นว่าเกิดมาดนไป ถ้าคิดได้มื้อใดจั่งมีความหมายขึ้นมา คำว่าชีวิตมันเริ่มจากการสร้างคุณค่า เฮียนฮู้จากปัญหาเอาปัญญามาแก้ไข จั่งเอิ้นคนได้ชาติหนึ่ง